กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 กันยา 64 นะครับ หวยดวงดาวนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลัก 4 หลัก 7 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับให้มานะครับ 641 647 649 741 218 217 627 276 278 258 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ให้มานะครับ 41 47 49 41 18 17 27 26 78 58 นะครับ ระวังเลขเบิ้ลหามนะครับ 6 4 4 4 4 2 7 7 7 7 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขดาวเด่นนะครับกันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม 1 กันยา 64 นี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 64 นะครับ เลขไม่เด่นเลขไม่ดัง มาได้ทั้งล่างและบนนะครับแอดกมลเกตุนุตินะครับ แอดกมลเกตุนุตินะครับ หลักร้อยนะครับเป็นหลัก 2 หลัก 10 ให้หลัก 5 นะครับ หลักหน่วยให้หลัก 6 นะครับ 2 5 6 2 5 6 หลัก 2 หลัก 5 หลัก 6 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดกมลเกตุนุตินะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 64 นะครับ 2 ตัวบนแอดนานะครับ 2 ตัวบนนะครับแอดนานะครับให้มานะครับ 38 39 30 31 32 48 49 40 41 42 58 59 50 51 52 68 69 60 61 62 78 79 70 71 72 นะครับ 2 ตัวบนไปกลับนะครับแอดนานะครับรอผลนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับ1 กันยายน 64 นี้ครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับโชคดีโชคดีรวยรวยเฮงเฮง กราบสวัสดีครับ